เดี๋ยวตรงนั้นหลบให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะมะพร้าว
ออกมานี่เลยไปข้างหลังเลยไปข้างหลัง
มาทางนี้ครับมาทางนี้
ไปข้างหลังเลย คุณไปด้วยคุณนะ
ระวังนะครับระวัง ครับ
เอาดูได้ครับ
ใช่ไหมครับ
โอ้มาครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมครับกับนายเจศักดิ์ในช่อง เจ จี สัปเหร่อ Channel เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ได้มาทำการฌาปนกิจศพ นะครับหรือว่าทำการเผาศพ นั่นเองเนาะเพราะว่าในเมื่อ 2-3 วัน 3 วันที่แล้ว เราก็ได้ทำการบรรจุ ลงหีบศพแต่ก็ในช่วงภาคคืนเราก็ได้ทำการสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลศพไปแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าแล้ววันนี้ก็ได้ทำการเผาศพหรือทำภารกิจนั่นเองนะครับในช่วงนี้ก็ นะครับได้นำสรีระร่างกายหรือว่าศพนั้นเข้า เตา เผาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้ ได้แต่ถ่ายทำไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้อธิบายหรือว่าบรรยายอะไรต่างๆเดี๋ยวจะไปบรรยายทาง ด้านนอกอีกทีนั่นเองนะครับครับเรามาแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับอย่างช่อง เจ จี สัปเหร่อ Channel ด้วยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์มาติชมหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับโอเคไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยว 1 2 เอ้า
ครับท่านผู้ชมครับ ในตอนนี้หรือว่าขณะนี้ ก็จะได้เริ่มทำพิธี ล้างหน้าศพด้วย น้ำมะพร้าว นะครับก่อนที่จะได้ นำสรีระร่างกายของผู้วายชนนะครับ
เดี๋ยวตรงนั้นหลบให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเจอมะพร้าว
เข้าสู่เตาเผา ในเวลา ต่อไปนั่นเองครับ
ออกมานี่เลยไปข้างหลังนู้นเลยไปข้างหลัง
มาทางนี้ครับมาทางนี้
ไปข้างหลังนู้นเลย คุณไปด้วยนู้นนะ
ระวังนะครับระวัง
ส่วนพิธีกรรมและก็ ประเพณีต่างๆนั้น แต่ละพื้นที่นะครับหรือว่าแต่ละจังหวัดแต่ละภาคนั้นก็จะ ไม่ค่อยจะเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ได้ ล้างหน้าศพด้วยน้ำมะพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะให้คณะญาติๆหรือเจ้าภาพ
เดี๋ยวดูได้เลยนะครับ
ได้ดูหน้าผู้วายชน เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะได้นำ เข้าสู่เตาเผาเป็นระดับต่อไปครับ
รีบครับไม่เก็บไฟไม่
มาทางด้านซ้ายนู่นเลยนะครับ มาทางด้านซ้ายแล้วเวียนออกขวาเลยครับด้านเวียนกันนะครับ วางได้เลยครับวางได้
และในขณะนี้ก็ใช้เวลาในการเผา ประมาณ 20 กว่านาทีผ่านไปครับ ก็จะเหลือสภาพประมาณนี้นะครับ เพราะลูกหีบได้ไหม้หมดลงแล้วนั่นเอง ครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำการ ย้ายศพหรือว่าเคลื่อนศพ ที่ศาลา 2นะครับ ไปสู่ศาลาหน้าหรือว่าศาลาเมน ศาลาหนึ่งนั่นเอง เนาะ ก็ได้ทำการสวดพระธรรมที่นี่มาประมาณ2 คืน เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปอยู่ศาลา ในเมนนั่นเองครับตอนนี้รอพระคุณเจ้า หรือว่าเราท่านเจ้าวาดมานำศพไว้ถึงศพครับเพราะว่าเจ้าภาพรอพร้อมแล้วนั่นเองครับนี่อาจารย์ หรือว่าหลวงพ่อก็ได้เดินทางมาถึง เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ทำการ ย้ายศพหรือเคลื่อนหีบศพนั่นเองเนาะ ครับตอนนี้ก็ได้ย้าย มาสู่ ศาลาเมรุศาลาหน้า เรียกง่ายๆก็คือศาลาหนึ่ง ในเมรุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ กลับนี้ก็มาเป็นช่วงเวลากลางคืน นั่นเองนะครับที่ได้ทำการสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลศพ ของในงานนะครับ ครับสำหรับการ สวดพระอภิธรรมในภาคกลางคืนนั้นก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในช่วงนี้แขกเหรื่อนะครับที่มาร่วมในการ ฟังสวดพระอภิธรรม ในงานศพนี่ก็กำลังทยอยกันกลับนะครับเมื่อสักครู่ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับเพราะว่าอาราธนาศีลเองด้วยอะไรด้วยนะครับพอดีไม่มีขาตั้งกล้อง เนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ท่านได้ดูนะครับกลัวจะประมาณว่าโดนแซวอีก เวลาอาราธนาศีลอ้าปากหน่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาติชมกันนะขอบคุณเป็นอย่างสูงพยายามจะแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับช่วงนี้ก็อย่างบรรยากาศภาพที่เห็นเนาะ โอเคครับ
พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร
ครับสำหรับในวันนี้
พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล
ก็เป็นวันฌาปนกิจ ของ
พระคุณแม่กว้างกว่าสุธาคาร
คุณแม่ สมพรสุพานิชนั่นเองนะครับ
ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี
แล้วขณะนี้พระคุณหลวงพ่อ
พระคุณแม่นั้นประมาณไม่สิ้นสุด
ท่านเจ้าอาวาสของวัดภูธรรมสิทธิวรารามนั้นก็ได้ แสดงพระธรรมเทศนา
แม้สมมุติเอาแผ่นดินสิ้นแห่งหน
ก่อนที่จะได้มีการฌาปนกิจในช่วงเวลาถัดไปนั่นเองนะครับ
เป็นหมึกก้อนอ่อนละลายในสายชน
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ลูกความเป็นลูกที่มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่
ก่อนที่จะได้ทำการฌาปนกิจศพ เนาะก็เมฆฝน กระต่ายตั้งเขาคลึ้มมาเลยครับ
วันนี้ลูกพ่อแม่
อันนี้ก็ท่านรองเจ้าวาดได้เดินมาแล้ว
เชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่
เยื้องย่างข้างเจดีย์
ปฏิบัติตามคำสอนของพ่อแม่
นั่นเองเนาะ วันนี้รถก็จะเยอะหน่อยสักเล็กน้อย
พ่อแม่ว่าอย่างไร
ถึงปานกลาง
ก็ปฏิบัติตามนั้น
ท้องฟ้าก็อย่างที่เห็นนะครับ มืด
ให้
ขมุกขมัว
เจ้าภาพเป็นต้น ได้มาทำหน้าที่ ของความเป็นลูกที่ดีลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่ ซึ่งท่าน ได้ตรัสไว้ 5 ประการด้วยกัน ว่าลูกที่ดีนั้นต้องปฏิบัติ5 ประการนี้ อันลูกดี ที่องค์ห้า ท่านว่าไว้ รีบสร้างตนเป็นคนดี ในสังคม สี่ มันรักษาทรัพย์สมบัติของท่านที่ให้ไว้ ห้า ส่งผลบุญไปให้เมื่อท่าน
ในช่วงนี้ก็คณะเจ้าภาพก็ได้ทำการ ถวายเครื่องไทยธรรมกัณฑ์เทศน์อยู่นั่นเองนะครับ และตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้ทำการสวดมาติกาบังสุกุล ให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่า ผู้วายชนนั่นเองครับ ครับในช่วงนี้เรียนเชิญสองท่านนะครับเรียนเชิญคุณสุภาสุภานิชแล้วก็เรียนเชิญคุณสมเกียรติสุภานิชครับ ทั้งสองท่านนะครับมาทอดผ้าบังสุกุลครับ ครับจับพร้อมๆกันเลยครับ เสร็จแล้วนั่งพนมมือรอสักครู่ครับ
บูชาด้วยดอกไม้ครับ
ครับเสร็จแล้วเรียนเชิญทางโต๊ะด้านหน้านะครับ ครับในช่วงนี้เรียนเชิญครับบุตรธิดาเขยสะใภ้ และก็หลานๆทั้งหมดนะครับของคุณแม่สมพรสุภานิชนะครับมาทางด้านหน้าสักครู่นะครับเพื่อมากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเป็นลำดับต่อไปนะครับ
สังวาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ท่านแรกครับขอการเชิญคุณธีรศักดิ์ยศวิปานท่านที่สองขอการเชิญคุณอภิศักดิ์บุญทวงรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขันแตกท่านที่สามขอการเชิญคุณชูศักดิ์มาเจริญกำนันตำบลบางขันแตกและท่านที่สี่ครับขอการเชิญสจสมัครจันทึกสุขครับทั้งสี่ท่านขึ้นทอดผ้าสี่มุมในชุดที่หนึ่งขอกราบเรียนเชิญครับ ครับขอกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาขอกราบนิมนต์ครับ การลำดับต่อไปครับเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ท่านที่ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรแรกนะครับครับขอกราบเรียนเชิญบุตรธิดาเขยสะใภ้ และก็หลานๆทั้งหมดของคุณแม่สมพรสุพานิชขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรที่หนึ่งขอกราบเรียนเชิญครับ พระคุณเจ้าองค์พิจารณาขอกราบนิมนต์พระมหาอภิชาติธรรมโชโตเลขาเจ้าวาดวัดธรรมจิตวราราม เจ้าวาดวัดธรรมจิตวรารามเป็นองค์พิจารณาและกราบนิมนต์ท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์วางดอกไม้จันทน์ประชุมเพลิงเป็นระดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครับ
เอาครับเอายังครับ เอาหนึ่งสองเอา
ในขณะนี้นะครับก็ได้ นำสรีระร่างกายของคุณแม่สมพรสุพานิชนะครับได้เข้าเตาเผา หรือว่าเตาอบที่ชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกันนั่นเองครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์วางดอกไม้จันทน์ประชุมเพลิงก่อนที่ประธานฝ่ายฆราวาสจะได้วางตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อ่ะตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องเจจีสัปเหร่อ Channel เป็นอย่างสูงเดี๋ยวชมในช่วงถัดไปครับ
พี่บังกล้องไว้
แฟนเราเป็นเพื่อนกันในเฟซอยู่ แม่ไม่ต้องห่วงหนูนะ บ๊ายบาย เก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่งวดหน้าต้องมาแก้ตัวนะรู้ไหม แม่นะ คือโลมาตั้งแต่เที่ยงแล้วหนูออกไปนู่นใช่ป่ะแล้วแม่ส่งมาตอน4:04แปดอะไรนะ787อะไรสักอย่าง แล้วบอกโอ๊ยส่งมาทำไมตอนนี้ เขาชอบเล่นหวยเขาชอบบอกว่า เล่นทุกเลขสิอย่างเงี้ยชอบพูดอย่างนี้ เขาก็บอกนี่เลขที่จะซื้อบ่อยๆใต้ดินนะคือ44 ชอบมาก ที่เล่นทุกงวด ให้ทุกงวด
ไม่เป็นไรต้องออกนี่ด้วยออกเวลาด้วยอายุด้วย
อ๋อเวลา6แต่เขาอุตส่าห์ไปวันก่อนเพราะว่ามันน่าจะตั้งแต่เย็นวันก่อนแล้ว เออ แล้วก็ไปตอนเช้าพอดีวันหวยออกพอดี
ป่าครับตอนนี้ เราก็เดิน ขึ้นไปทำงาน กันต่อ ทางด้านบนหน้าเตา หรือทางด้าน หน้าเมรุนั่นเองเนาะ โอเค ครับตอนนี้เราก็ เดินขึ้นไป ดูทางด้านบนกันต่อ เพราะว่า หมดหรือยังนั่นเองนะครับ ก็ได้เวลาแล้วล่ะ ครับในขณะนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับมาเป็นกำลังใจกันติดตามรับชมในช่องเจจีสัปเหร่อ Channel ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึง คอมเมนต์ติชมได้นะครับกับช่องเจจีสัปเหร่อ Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ